ตรงไหนดีพี่แอมแถวๆนี้แหละคะน้องโก๊ะ ตรงที่มันเปียกๆจะได้ขุดได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมมาอยู่ที่อ่างทับลั่งนะคะ
สวัสดีครับ ใช่แล้ว
นี่วิวด้านหลังก็เป็นทิวกังหันลม
ใช่แล้วครับ
มาวันนี้เราจะมาขุดดินกันใช่ไหมคะน้องโก๊ะ
ใช่แล้ว
มาเล่นกันเลย โอ้ยของ
พ่อรอยหนูเอ
หนูขูดดูดิ
พี่แอมมันขุดไม่เข้าย้ายที่ดีกว่า
โอเคครับน้องโก๊ะ
พ่อดูหนูได้เต็มคำ แล้ว โอ้ โอ้โอ เฮ้ โอ้ย จะเอ๋ อู้ my god โอ้โหรถพี่แอมลากเลยอ่ะ กบน้องโก้ก่อน
โอ๊ยออกมาเลย
ขอขุดตรงนี้หน่อยนะน้องโก้
เสียง
โอ้ย
โอ้ย
สุดยอด
โอ้ย
โอเคเต็มแล้วไปหาที่เทกันครับน้องโก้
โอเคครับ รถอยู่ในท่าจอดก่อน โอ้โอ
แข็งจัง สตาร์ทรถกัน เทตรงไหนดีพี่แอม ตรงนู้นดีไหมคะน้องโก้มันใกล้น้ำดี
โอเคครับ
อาจจะสนุกนี่แหละ มันเลี้ยวไม่ค่อยได้ ถอย ดูสิเดี๋ยวมันร่วงเป็นก้อน อ้อยมดกัด
โอ้ยลูก
เทเลย โอ้
เอาตัว นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเล่นยกล้อนะเพราะว่าทรายมันเปียกมันน่าจะมีน้ำหนัก
ไปลองเลย ของพี่แอมยกได้
โอ้
ตอนเนี้ยแบตมันจะเสื่อม อุ้ยโคตรสูงเลยเมื่อกี้ แอร์ รถหนูกำลัง โอ้ย
โอ้ พ่อ พ่อ พ่อเมื่อกี้
โอ้
หนู
ย
หนูหนูมันยกยาวเลยเห็นไหมเห็นรอยนี้ขูดไหม
ดูของพี่ ดูของพี่แอม โอ้ ยกล้อค้างเลย โอ้ยชนพี่แอมแล้ว ดูดูของพี่แอมพี่แอมดู เนี่ยดูน้องโก๊ะขุดเป็นรอยเลย โอ้ เอ๊ะดินออกเป็นก้อนเลย ของก็ไม่ออก
ดันออกไป ดันลงไปเลย
โอ้ของโก๊ะเป็นก้อนเลยอ่ะ
โอ้สองก้อนเลย ก้อนอย่างใหญ่
เป็นไงพี่แอมเล่นรถยกล้อสนุกไหม
สนุกครับน้องโก๊ะนานๆทีจะได้มาเล่นสนุกมากเลยรถบังคับ
ใช่
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะ bye bye โอ้โหน้องโก๊ะดูพระอาทิตย์ตกสิอย่างสวยเลย
ใช่